สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ ศึกสายเลือดในการแย่งชิงมรดกระหว่างพี่สาวกับน้องสาวนะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่าครอบครัวนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่อายุ แปดสิบ กว่าแล้ว คุณแม่ก็เป็นเหมือนกับ เอ่อ มีโรคสมองเสื่อมนะครับ แล้วก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง คุณพ่อเนี่ยเคยเป็นอัมพฤกษ์ แล้วก็ปัจจุบันหายแล้วนะครับ แต่ก็ยังแบบเดินเหินไม่คล่อง เพราะว่าก็อายุมากด้วยนะครับ แล้วก็ตัวพี่สาวเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนะ แล้วก็คอยแบบ ดูแลทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ ส่วนน้องสาวเนี่ยแต่งงานมีครอบครัวนะครับ แล้วก็ย้ายไปอยู่ที่อิตาลี แต่ก็มีกลับมาที่เมืองไทยนะครับ แล้วก็จุด แต่ก็ส่งเงินมาให้ด้วยนะครับ ตามคำบอกเล่า แล้วก็จุดเริ่มต้นของของเรื่องนะครับ ผมว่าเหมือนกับทั้งคู่อ่ะ ตอนแรกมันมีการแบ่งมรดก ของให้ทั้งพี่สาวแล้วก็น้องสาวเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ครั้นี้มันจะเหลืออยู่กองกลางที่เป็นที่ดินหกไร่นะครับ ก็คือจะเป็นชื่อพ่อสี่ไร่ แล้วก็ชื่อพ่อชื่อแม่สองไร่ เบ็ดเสร็จรวมกันคือหกไร่นะครับ แล้วก็มูลค่าประมาณ สามสิบ ล้าน แล้วก็ระหว่างที่ น้องสาวมาที่เมืองไทยนะครับ ใช้คำว่าแอบ มีการพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปเซ็นยกที่ดินส่วนนี้ให้กับตัวตัวเองคือตัวน้องสาวนะครับ โดยที่พี่สาวไม่ไม่ทราบเรื่องนะครับ แล้วพอน้องสาวกลับไปปุ๊บ คราวนี้มันก็เกิดเรื่องตามมาว่าทางน้องสาวตามคำบอกเล่าบอกว่าเนี่ยก็โทรหาพ่อวิดีโอคอลโทรหาพ่อเดือนละครั้งสองครั้งนะครับ แล้วปรากฏว่าโทรไม่ติด พอโทรไม่ติดก็เลยเหมือนกับว่าร้อนใจก็เหมือนกับให้ญาติๆเนี่ย ไปช่วยตามหาตาม จี พี เอส ที่แบบเธอกดหาได้ในตัวแบบเหมือน Google Map หรือตัวแอปที่หาได้นะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ตามไปเจอว่า ทางพี่สาวเนี่ย เธอใช้คำว่ากักขังหน่วงเหนี่ยวพาพ่อกับแม่ไปซ่อนนะครับในมุมของเธอ แล้วก็โอ้โหสรุปว่าก็คือตามไปเจอ แต่ทางพี่สาวอะที่บอกรายการนะครับบอกอธิบายว่าบ้านตอนแรกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างคับแคบสำหรับ ผู้ใหญ่สามคน แล้วคราวนี้ อยากจะจ้างพี่เลี้ยงมาช่วยเพราะว่าดูคนเดียวไม่ไหวนะครับ ก็เลยเหมือนกับว่างั้นไปเช่าห้องที่มันใหญ่กว่านี้ดีกว่านะครับ ประมาณนั้นก็คือเป็นตัวห้องที่ทางน้องสาวกลับมาที่ประเทศไทยแล้วก็แจ้งตำรวจไปไปบุกทำลาย พังประตู แต่ที่ใช้คำว่าพังประตูเพราะว่าเหมือนกับ จังหวะที่ พี่เลี้ยงคนที่ดูแลนะก็ออกไปซื้อข้าวไปซื้อไปทำผม แล้วก็อะไรประมาณนี้ก็กลับมาก็เลยเหมือนกับว่าก็เป็นเรื่องเป็นข่าวใหญ่โต แล้วก็จุดประสงค์ที่ทางพี่สาวมาออกรายการนะครับ ก็คือจะบอกว่า ไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวพ่อไม่ได้กักขังหน่วงเหนี่ยวทั้งพ่อและแม่นะครับ แต่คือพามาดูแลตามเหตุผลที่แบที่แจ้งไป แต่ทางตัวน้องสาวเนี่ยก็เหมือนกับว่า ทางพี่สาวอ่ะมีจุดประสงค์แฝง อะไรหรือเปล่าประมาณนั้น เพราะว่าน่าจะเป็นไอ้เรื่องที่ดินนี่แหละ แล้วก็เนี่ยบังคับให้แม่กินยาจิตเวชแล้วตัวเองก็สั่งให้เลิกแล้ว แต่ทางพี่สาวก็บอกเนี่ย แม่มีอาการเหมือนกับหลงหลงลืมลืมนั่งสวดมนต์ทั้งวัน แล้วก็ขี้หงุดหงิดโวยวายอาละวาดทั้งวันก็เลยพาไปหาหมอ แล้วก็คือหมอก็จ่ายยาตัวนี้มาให้นะครับ ซึ่งมันเขียนว่ายาคลายเครียด แล้วก็มีการโฟนอินหาคุณหมอ คุณหมอก็อธิบายว่า เอ่อไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยจิตเวชหรือทางสมองเสื่อมเนี่ยจะใช้ยาตัวเดียวกัน แล้วแต่ว่าตัว side effect หรือว่าผลข้างเคียง อาการของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันอย่างของทางตัวน้องสาวอ่ะก็เหมือนกับเป็นห่วงแม่ว่า เอ่อ กินแล้วแบบสลึมสลือหลับไปเลยสามวันประมาณนั้นนะครับแต่ตัวพี่สาวอ่ะเหมือนกับ คนที่เขาอยู่ด้วยตลอดเวลาแล้วเหมือนว่าถ้าแม่โวยวายด่าทั้งวันดูแลไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็ก็เป็นความคิดเห็นของทั้งสองฝ่ายนะครับประมาณนั้น ก็เลยกลายเป็นว่า ไม่ลงรอยกันผมว่าก็หลักๆเลยเรื่องมรดกนี่แหละนะครับก็เลยแล้ว มันก็ในรายการก็เถียงกันไปเถียงกันมาเถียงกันไปเถียงกันมานะครับแม้มุมมองของแต่ละคนพี่หนุ่มก็เหมือนพยายามช่วยไกล่เกลี่ยแต่ตอนเนี้ย เอ่อก็เหมือนจะไม่สำเร็จนะครับก็คือทางน้องสาวอ่ะ ก็ไม่ยอมแบ่งตัว ที่ดินสามสิบล้านที่ได้ไปแล้วให้กับพี่สาวนะครับซึ่งทางทนายแก้วก็บอกว่าอันนี้ก็คือต้องไปฟ้องแต่ให้ดีก็คือกลับไปคุยกับพ่อกับแม่ก่อนแต่ก็ ก็ไม่รู้ว่า หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับประมาณนั้นก็คือถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องส่วนน้องสาวอ่ะก็ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ประเทศไทยแต่จะจ้างคนอื่นดูแลซึ่งทางทนายแก้วแกก็อธิบายว่า ตัวพี่สาวอ่ะก็เป็นลูกคือลูกมีแค่สองคนดังนั้นสิทธิ์ในการเลี้ยงดูอ่ะก็ต้องเป็นของก็พี่สาวก็มีสิทธิ์ในการเลี้ยงดูเหมือนกันแล้วจะไปจ้างคนคนอื่นมาดูทำไมในเมื่อพี่สาวสามารถดูได้ประมาณนั้นแต่ว่าในตัว บ้านที่น้องสาวยึดไปนะครับคือพี่สาวเมื่อก่อนเข้าไปได้แล้วแกก็ไปเอาหมายมาแปะประมาณว่าพี่สาวเข้ามาได้คนเดียวห้ามคนนอกเข้าห้ามแตะต้องทรัพย์สินภายในบ้านอะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับ ทะเลาะกันไปมาเพราะฝั่งของพี่สาวก็จะมีตัวพี่เลี้ยงที่แกบอกว่าก็ดูแลมาตลอด ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรเงี้ยประมาณนั้นส่วนทางน้องสาวก็จะมีเหมือนกับ ญาติอะไรเงี้ยที่มาแบบ เออก็มาดูก็มาช่วยดูประมาณนั้นแต่ทางแม่บ้านก็จะบอกว่าดูอะไรเดือนนึงโผล่มาแป๊บเดียวอะไรเงี้ยคนที่เขาอยู่ตลอดเวลาทางฝั่งนู้นที่เป็นเป็นผู้ชายบอกว่าที่บอกว่า ญาติก็ไม่ใช่ญาติหรือเหมือนกับเป็น ลูกของเพื่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้นบอกเนี่ยไปถึงก็เห็นนอนไม่เห็นดู ไม่เห็นจะดูอะไรเลยประมาณนั้นนะครับก็แต่ในความเป็นจริงคือมันไม่มีใครมานั่งเฝ้ากันแบบ ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเขาเขาเขาก็มีอายุแล้วเหมือนกันก็มันก็มีงีบได้นะอันนี้พี่หนุ่มก็บอกคุณจะให้เขานั่งมองหน้ากันยี่สิบสี่ชั่วโมงหรือไงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็พี่หนุ่มก็มองในคนกลางว่าอยากให้พี่น้องทั้งสองคนมาคุยกัน แล้วไม่ไม่ต้องเอาคนนอกมาเพราะปัญหาเนี่ยคือคนนอก ไปฟังคนนอกมากกว่าคนในครอบครัวนะครับประมาณนั้นก็ เหมือนก็รายการก็ไม่จบแหละก็เถียงกันจนแบบว่าพี่หนุ่มต้องแบบเฮ้ยวันนี้มันยาวมากแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหลังรายการเนี่ยให้แบบแค่สองคนเลยแล้วให้ทนายแก้วนั่งฟังด้วยอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับแต่ก็ไม่รู้จะจบลงยังไงนะก็คอมเมนต์น่ะก็ส่วนใหญ่เทไปทางพี่สาวนะครับว่า ก็เขาเป็นคนดูแลแล้วเขาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วทำไมคุณไม่แบ่งให้เขาจริงๆคือถ้าแบ่งกันแล้วก็มันก็จบนะครับอย่างเงี้ยประมาณนั้นก็ พี่หนุ่มก็ทิ้งท้ายประมาณว่าถ้าใครคุณพ่อคุณแม่ หรือใครก็แล้วแต่นะครับที่มีแบบ มีทรัพย์สมบัติก็เขียนพินัยกรรมให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าแบ่งกันให้มันแบบยุติธรรมที่จะทำให้ไม่แบบพี่น้องมันต้องทะเลาะกันอะไรเงี้ยตอนจบแล้วก็ มัน พี่พี่หนุ่มใช้คำว่า วันนี้คุณโกรธคุณเกลียดกันแต่ยังไงคุณก็เป็นพี่น้องกันวันหนึ่งมันอาจจะกลับมาดีกันก็ได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่คนนอกไม่ใช่คนอื่นคนไกลอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็คือเคลียร์กันได้ก็เคลียร์กันนะครับใคร อยู่ทีมพี่สาวอยู่ทีมน้องสาวก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้แล้วก็คิดเห็นยังไงกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับใครมีข่าวอะไรมีรายการอะไรอยากให้สรุปก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ